สองสามไป โว้ ขึ้นสูงเถอะเนาะไฟบ้านนี่
รถไฟรถไฟ รถไฟรถไฟ
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับผมสอเฉลิมการช่างเนาะครับ คลิปนี้ผมก็สิมารีวิว บักบังไฟขนาดหนึ่งนิ้วพร้อมแท่นอัดเนาะครับเนาะเป็น แท่นแบบโยกนะครับนะผม ก็เป็นของลูกค้าละครับผม ก่อนส่งก็สิได้มารีวิวเบิ่งก่อนนะครับเนาะ เออ แล้วพร้อมแล้วก็มาเบิ่งได้ครับว่ามีอย่างนี้นะครับผมจะเอาให้ฟังนะครับว่ามีอย่างนี้นะครับเนาะที่ต้องได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งได้ครับผม วันนี้นะครับผมเนาะเป็นในชุดของ แท่นอัดบั้งไฟขนาด หนึ่งนิ้วครับเป็นชุดบล็อกของหนึ่งนิ้วนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมก็มีของลูกค้าสร้างนะครับผมก็สิมีอย่างนี้นะครับก็สิได้มาบอกฟังนะครับว่ามีอย่างนี้ครับผม ที่ได้ไปมื้อนี้ก็สิมี นี่นะครับผมจะเป็นเหล็กชุดเหล็กข่วงนะครับผม เป็นเหล็กยอดเหล็กไก่ ไฟกินร่องไฟเหล็กไก่เปิดท้ายเหล็กข่วงนะครับผมก็สิเป็น เอ่อจะมีหัวบล็อก เป็นหัวบล็อกแบบนี้นะครับผมเนี่ย ฝาปิด ฝาปิดบน เออก็จะเป็นสากได้สากว่าซี่ท่อนแบบนี้แหละครับผมเนี่ย เออขนาดสากเนี่ยความใหญ่ของสากแกนก็ใหญ่ ยี่สิบเก้ามิลแหละครับผม ไอ้ส่วนมองนี้ก็เขาก็ได้กึ่งเพจกลมไส้แล้วมากึ่งออกแล้วครับก็ ยี่สิบเก้าจุดแปดนะครับหัวนี่นะครับหัวสากนะครับผมเออ แต่ที่ที่ต้องได้ก็ที่มีเนี่ยเหล็กข้องหัวสากไปน้ำนะครับเป็นเหล็กข้องหัวสากแล้วครับผมนี่ครับผมเนี่ย นี่ครับ เหล็กข้องหัวสากนะครับผมก็ก็จะได้ ชุดบล็อก ไอ้ตัวบล็อกขนาดหนึ่งนิ้วครับผมนี่เอามาเบิ้งเลยครับผมเนี่ย เป็นขนาดหนึ่งนิ้วแบบบล็อกเขามีตะเข็บครับบล็อกหนานะครับผม นี่นะครับผม ความยาวของหกสิบห้านะครับผมความยาวของบล็อกหกสิบห้าเส้น นี่ เนี่ยส้นแท่นนัดของมันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแท่นนัดของ กระดาษนิ่วๆนะครับผมเนี่ยความยาว บล็อกเข้ากับหกสิบห้าครับผมเนี่ยต้องใส่เบิ่งว่ามันสิมีอย่างนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้นะครับผมเป็น เป็นแท่นอัดของขนาด หนึ่งนิ้วนะครับผมเป็นบล็อกยาวหกสิบห้าเส้นครับผมเออ นี่แหละครับมันหน้าตาเป็นแบบนี้นี่อันนี้จะเป็น แม่แรงโยกที่ด้านบนนะครับผมเออ มันก็จะมีลูกกรงไอ้ ไอ้บังคับบล็อกนะครับจะมีด้านบนกับด้านล่างส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นฐาน ฐานบัง เอ่อเพจกลมเขากึ่งเป็นเป็นหลุมลงไปนะครับเออเป็นบ้าลงไปแหละเพื่อที่จะให้ก้นบล็อกเข้ามานั่งอยู่นี่ควบคุมบ่ให้มันดิ้นไปไสได้เนาะครับบ่ให้มันหนีศูนย์นะครับผมโอเคเนาะเออ เออส่วนด้านบนก็เป็นลักษณะนี้นะครับผม ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้ เอ่อหัวแม่แรงอยู่ในนี่นะครับผมเออแม่แรงก็จะนั่งอยู่หมู่นี้ ส่วนอยู่ด้านล่างของตัวนี้ก็สิเป็น เอ่อตัวดันปลายสากนะครับผมนี่นี่นะครับเนาะก็สิมีเหล็กให้จังซี่นะครับเนาะเป็นดันปลายสากนะครับผม เอ่อส่วนด้านข้างของเฮาก็สิเป็นแบบนี้ครับผมนี่เป็นสปริงตัวใหญ่นะครับผม เอ่อสปริงตัวใหญ่ดึงขึ้นมานะครับเนาะนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะครับผมสำหรับแท่นอัดของมันนะครับผมเนี่ย นี่แหละครับผม เดี๋ยวผมจะมาเอาบล็อกใส่ให้เบิ่งครับผมเอาที่นี่ เออ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาเอาบล็อกใส่เบิ่งนะครับว่า ใส่บล็อกแบบไหนนะครับเนาะ <laughs> ก็ใส่คือใส่ทั่วไปแล้วล่ะครับเอามาเบิ่งครับมาเบิ่งใกล้ๆครับข้างล่างนี่ ว่าเฮายัดลงมานี่เลยครับผม ยัดลงมานี่ครับนี่ เข้าไปในบาร์ก็ดันเข้าไปนี่นะครับมันจะมีตัวล็อกกัน นี่นะครับนี่ กันบล็อกไม่บล็อกครับออกมาใช้ได้ครับนี่ แล้วก็ทำการ อัดอัดจังไหนครับเวลาถอดสาก ถอดจังเขาก็ ยกเปิดตัวนี้ออกครับผมนี่แล้วก็ล่ม ล่มตัวนี้ออกมาทำนี่นะครับผมนี่ก็ ดึงสากออกได้เลยนะครับผมเนี่ย เอาข้างกัดต่อไปเขาก็ดันเข้าไปที่เก่าแล้วครับผมคิดไว้ นี่ เป็นมีฝาไอ้ฝาบล็อกนี่ให้นี่ครับผมนี่นี่ นี่นะครับเนาะนี่ นี่จะมีบาร์นะครับผมนี่ ใส่นี่ครับผมนี่ อัดได้เลยครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แหละครับผม เออลูกค้าก็ได้สนใจก็โทรเข้ามาครับเบอร์โทรผมกับเบอร์เก่าล่ะครับ เบอร์ศูนย์แปดศูนย์ครับ ศูนย์แปดศูนย์สองห้าเจ็ดเก้าครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไปใต้คลิปล่ะครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผม คลิปนี้ก็มีจำนี้เนาะครับผมเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ